วันพุธที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ
ไปไหน
อ๋อท่านรองผู้จัดการครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีนะครับ เนี่ยตอนนี้เรามาอยู่ที่ทางเข้าปราสาทตาเมือนธมนะครับ
สี่ร้อย เข้าพอดีเมื่อเมื่อวานเนี่ยประมาณสี่ร้อย สี่ร้อยพอดีครับ ครับ เพราะว่า รู้ว่า แล้วถ้าไม่มีพวกท่านไม่มีทหารคอยดูแลหรือว่าอยู่แนวหน้าให้พวกเราเนี่ยโอ้โห เรามีพวกเราก็นอนไม่หลับ วันนี้วันนี้วันหยุดผมนะ
ก็เป็น
ผมวิ่งมาห้าหกวันเนี่ยไม่ได้เคยหยุดเลยพอวันนี้วันหยุดปุ๊บเออแทนที่พวกเราจะ
อืม
พักผ่อนแบบเดี๋ยวพรุ่งนี้วิ่งต่อเฮ้ยผมบอกไม่ผมต้องให้กำลังใจ พี่ๆทหารที่อยู่ก็เอ่ออยู่ที่นี่ก็เลยทุกคนพร้อมใจกันหมดเลยไม่มีหยุดก็มาให้กำลังใจท่านกัน
คราวนี้เขาคงตอบได้ดีว่ามีทหารไว้ทำอะไร
ใช่ครับ ถามอีกแล้วว่ามีทหารไว้ทำไมนี่คือคำตอบแล้วยามที่ประเทศชาติที่ต้องการเนี่ยคือทหารเอาว่าผมพูดมาไม่อวยทหารนะน้ำท่วม ทุกอย่างที่ผมไปเนี่ยทหารมาก่อนบางทีไปก่อนผมเสมอ เข้าไปถึงอ้าวทหารมาแล้วโอ้โหเราก็รู้สึกเออใจชื้นแล้วเออถ้าอย่างน้อยประชาชนก็มี ยังมีว่าเออทหารมาช่วยขนของมา อย่างผมก็เข้าไปเสริมว่าเรื่องอาหารการกินเรื่องนู้นเรื่องนี้อพยพอะไรเราเราก็จะมีทหาร นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งในประเทศชาติสำคัญที่สุดก็คือ นี่แหละครับที่ให้ประเทศชาติอยู่ได้ทุกวันนี้มาสองร้อยกว่าปี นะครับที่เรากอบกู้เอกราชแต่สมัยพ่อขุนรามตั้งแต่สมัยพระนเรศวรพระเจ้าตากมาก็นี่แหละครับ ตัวมันก็จะมีเราก็มีแบบจัดจัดให้ แต่ลืมไปนิดเดียวว่าในป่าเนี่ย ยุงมันเยอะ
อ๋อมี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 
เหรอเอามาแล้วใช่ไหมโอ้
ตาเมือนธม พนมดงรัก เราวันนี้เรามา ให้กำลังใจเราเป็นตัวแทนคนไทยนะครับ มาให้กำลังใจที่ฐานปฏิบัติการปราสาทตาเมือนธมฝั่งประเทศไทยนะครับ พี่บิณฑ์บรรลือฤทธิ์พี่เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์นำทีม นะครับทีมวิ่งนะครับในโครงการสัญญาไม่ทอดทิ้งของวิ่งเพื่อบ้านสุดสุดท้ายวันนี้เป็นวันหยุดพักหนึ่งวันนะเรามา เรามาที่นี่กันครับ เรามาให้กำลังใจ นะครับเรามาให้ว่าให้กำลังใจครับ
ขอขออนุญาตสองแผ่นครับครับเดินเดินหน้ามานิดจะได้เห็นไฟครับโอเคขออนุญาตครับ
อืมนะครับผม นะครับ อันนี้นะครับพี่บิณฑ์พี่เอกพันธ์และท่าน รองนะครับ พร้อมท่านนายอำเภอ กำลังนะพร้อมใจกัน สักการะพระพุทธรูปที่ อยู่ที่ประจำอยู่ที่ ฐานปฏิบัติการนะครับ ตาเมืองธมพนมดงรักครับก็ครับวันนี้ ต้องบอกว่าบรรยากาศ ดีด้วยนะครับ บรรยากาศดีด้วยครับ
เนี่ยเดินลงไปด้วยกันกำลังขึ้นมาหาอยู่เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
ปาบุทรอยู่ปราสาท
ใช่ค่ะ
ผมรู้จักว่าผมรู้สึก
ใช่ใช่
คือก็ขออนุญาตในพื้นที่ที่อนุญาตเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวตรงจุดไหนที่ ตรงเครื่องด้วยนะจะบอกให้
ปางชนะมารทรงเครื่อง
ไม่ใช่พูดถึงเนี่ยหลังจากเกษียณแล้ว
จุด นี่ครับทุกคน ส่งหัวใจมานะครับส่งหัวใจมาอยู่ที่นี่ด้วยกันนะครับทุกคน อ่า คนไทยทุกคนส่งกำลังใจนะครับนี่ครับ ต้องบอกว่าเป็นแนวหน้านะครับที่อยู่ ป้องกัน แผ่นดินให้พวกเรานะครับนี่ครับคือพี่น้องเราพี่น้องทหารหาญ นะครับที่ อยู่แนวชายแดนนะครับ ป้องกัน พื้นที่ให้พวกเรานะครับ พวกเรา นะครับคนไทยทุกคนขอส่งกำลังใจนะครับ ขอส่งกำลังใจแล้วก็เป็นกำลังใจให้ ทุกท่านนะครับ ให้ปลอดภัยนะครับจากอันตรายทั้งปวงนะครับแล้วก็ขอให้สันติสุขจงบังเกิดแด่ แผ่นดินของเราสันติสุขจงบังเกิดแด่ โลกของเรานะครับ นี่นะครับทั้ง พี่ไทยเอกพันธ์นะครับ ทั้งพี่ไทยเอกพันธ์ น้องทับทิม น้องทับทิมมายาลินนะครับแล้วก็เนี่ยครับ พี่บิณฑ์บรรลือฤทธิ์นะครับ
ทีมงานเราไปไหนหมดครับเสื้อไม่เด่นเลยไปไหนหมดครับทีมงานเข้าเลยครับ
พี่ดำ พี่ดำ ขอเข้าไปหน้าพี่ดำ
มานั่งข้างหน้านี่
ป้าป้าลบ
พี่ดำ
ไม่เพาะเลยเรียกป้า
ทหารครับผมครับกล้องนี้ครับ ภาพครับหนึ่งสองสามครับ เอาไว้ก่อนนะครับวิดีโอนะครับ
ยินดีต้อนรับนะครับสู่ฐาน ปฏิบัติการฝั่งประเทศไทยนะครับคนไทยทุกคน ส่งกำลังใจนะครับคนไทยทุกคนส่งกำลังใจมานะครับ ขอให้ทุกคน ปลอดภัย เป็นกำลังใจนะ เป็นขวัญกำลังใจจริงๆนะครับพี่บิณฑ์พี่เอกพันธ์มาเป็น กำลังใจให้ นะครับกำลังพลแล้วก็นี่ครับพี่ๆทหารที่อยู่แนวหน้าที่อยู่แนวชายแดน ที่ปกปักรักษาแผ่นดินของพวกเรานะวันนี้สิ่งของสำคัญที่มาเนี่ยก็เป็นพวก ยาทากันยุงแบบทานะครับแล้วก็กางเกงในนะของใช้ส่วนตัวแล้วก็อาหารแห้ง ที่ อยากนะครับเป็น เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่มาร่วมกับหลายๆส่วนของคนไทยที่นะครับที่นำมาเป็นกำลังใจให้กับ กำลังพลที่อยู่ที่แนวชายแดนแห่งนี้นะครับ
เนี่ยผมผมยังงงว่าทุกผมไปดูที่เอ่อสระกำแพงใหญ่ที่ศรีสะเกษเหมือนกัน เนี่ยจะมีรูเนี่ยแล้วเพื่อเอานี่สอดเข้าไปแล้วแบกมาตั้งแบกมาตั้งแต่ตัวเจาะนี่คืออะไร
พี่พี่ท็อปสงสัยว่าใช้สว่านดอกเบอร์อะไรใช่ไหมพี่
ที่ผมดูในคลิปอะที่
พี่ท็อปสงสัยว่าเขาใช้ดอกสว่านเบอร์อะไรเนี่ยถึงเจาะได้เป็นรูแบบนี้นะ
ใหญ่กว่านิ้วอีก
เอ๊ะพี่หุยเขาจะขึ้นไปได้ไง
ได้
เป็นห่วงอีก
อ่ะพี่อ่ะสู้เขาอ่ะสู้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 อ่ะสู้ พี่บัวมาเยอะกว่านี้อีกนะ
ถ่ายเสร็จของข้างหลังเนี่ยค่ะ ข้างหลังนี่นะครับ พี่ดำเอาขาขึ้นอีกนิดนึงเลย
ดูซิว่า กำลังขา ของแต่ละนายแต่ละคนนั้น จะเป็นอย่างไร
ความอุดมสมบูรณ์ที่แบบผีเสื้อเนี่ยสวยงามมากเลยอะ
ครับพร้อมครับหนึ่งภาพครับหนึ่งสองสามครับหนึ่งภาพครับหนึ่งสองสามครับ
จริงๆแล้วก็มิตรภาพนี่แหละ
ครับครับหนึ่งสองสามครับ ภาพครับหนึ่งสองสามครับ
อย่างต้องเรียนอ่า
สะอาดสะอาดนี่สะอาด
สเปิร์ม
ผู้หญิงสะอาด
อ๋อผู้ชายต้องหล่อต้องต้องต้องเป็นสเปิร์ม
คือสะอาด
สเปิร์ม
สะอาดสวยครับสวยงาม
สะอาดสวยอ๋อ ถ้าแบบ
ละออล่ะ
รอสวยครับ
ละออสวย
เอาผู้ชาย
ถ้าผู้ชายต้องอะไรนะครับ
สเปิร์ม
สเปิร์มอ่าสเปิร์มมีสเปิร์มไม่น่าพอ
เมียนพระเมียนพระ อะไรนะ
ออดลุย
ออดรุย
เมียนปลาเป็นภาษาของสุรินทร์
อ๋อ
ออดลุยคือกัมพูชา
อืม
ออดลุยไม่มีโนมันนี่
เอามาเรา
ฮะสองกิโล
มา
เสียชื่อ
มาสี่คนเดี๋ยว
ขออนุญาตข้างหลังนะครับ
พี่ยืนเลย
ภาพครับหนึ่งสองสามครับ
อ่ะ แหม ดูเขาไปยืนเลย โอเคพอนักท่องเที่ยวกลับหมดเขาก็ เขาก็กลับเขาก็ไปของเขา
ขอชื่นชมครับ ครับ
คนนี้คนนี้ รายงานตัวหน่อย
โอ้โหร้อยเอกเลย
ผู้กองผู้กอง
ค่ะเชิญค่ะสามสี่ผู้กอง
เราไม่ใช่คนพื้นที่นะ อ๋อบุรีรัมย์
ใกล้ๆ
ไม่เกินสองปีนะเป็นคนปี แล้วปีหน้าก็ไม่รู้ ไปปีนี้นะนะ ยินดีด้วยยินดีด้วยครับ
เร็วกว่าที่
ขอบคุณพี่ๆทุกคนด้วยนะครับนะขอบคุณนะครับนะขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับ ขอบคุณนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีนะ
เสือเลยบองเสือกี่เลย
ครับ
ดาราโนของเมืองซีนบัด บอลจุยจุยกายจุยบอลจุยเทียนให้เมืองซีนนะ เลยโมเนี่ยโมเยี่ยมทหารซีน
ครับ
เลยแล้วโม
คนต้องรู้จัก
ครับ
เพราะอะไร
ไม่ได้พาสาวมาด้วยเหรอครับสาวมาด้วยใช่ไหมครับ
น้องทับน้องทับทิมเมื่อกี้นี่
พี่ไงคนเขารู้จักพี่
คนนี้ก็รู้จักพี่ก็เลยถามว่า
เขาเลยอธิบายเพื่อนเขาฟัง
อะไรนะติดตามติ๊ก